สวัสดี วันนี้เรามาเป็นเด็กปัญญาอ่อนหนึ่งวันค่ะ มาเริ่มเล่นเกมอะไรดี เกมนี้กัน รอก่อนนะทุกคน มาแล้ว ร้านนี้ขายดีนะ เด็กปัญญาอ่อนจะมาไหม ว้าว ลูกค้ายังไม่มาเดี๋ยวเราปิดร้าน ทักทาย วันนี้เรามาขายไอติมกัน ไม่รู้ว่าน้องแพนด้าอธิบายอะไร ลูกค้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เอาไอติมอะไรค่ะ ลูกค้าเอาอันนี้นี้ เดี๋ยวทำให้นะลูกค้า ส่วนผสม ใส่ไปเลย ทำให้เร็วเลย เสร็จแล้ว ว้าว เร็วเร็วหน่อยสิ ช้าจัด หนึ่ง สาม ห้า เสร็จแล้ว ไม่รู้พูดอะไรดีนะ จะออกมาได้แบบไหนนะ เสร็จแล้ว เอาอันไหนดี เอาอันนี้แล้วกัน บลูเบอร์รี่ เชอร์รี่ ลูกอมหวาน เสร็จแล้ว เอาเร็วเร็วตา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 เสร็จแล้ว ว้าวสวยมาก เอาอันไหนดี อันนี้กัน ก็ใส่ไป เอาบลูเบอร์รี่ก่อน บลูเบอร์รี่ เชอร์รี่ กล้วย อย่านะ ชั้นสองแล้ว กีวี บลูเบอร์รี่ เชอร์รี่ สตรอเบอรี่ ชั้นสามแล้ว สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ กล้วย กีวี อย่านะ สตรอเบอรี่ เสร็จแล้ว อย่าลืมครีม เหมือนกำลังระบายสีเลย เพิ่มของตกแต่ง เอาอันไหนดี อันนี้กัน เย่ในที่สุดก็เสร็จแล้ว ต้องป้อนให้อีก อร่อยไหม กินจนหมดเลย ขอบคุณ ได้ของขวัญด้วย เอาลูกค้ามาอีกแล้ว แสดงว่าขายดี บายบาย